นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กาสันโต โส ภะระตวาโจ อัตตาสะ อาจุตัง อิสิง ติสวานาตัง ภะระตวาโจ สัมมุติ อิสีนาสหะ สัทธาวฟังดูราสัปปุริสะตังหลาย นิยายนี้จักกล่าวหื้อฮู้ข่าวพระมารดาผู้เกิดมาในภารทวาชโกฏิ ได้ยินกำเจตวุนดนเตียวไป ตี้ตันไตรเจ้าอาจุตราราศีอยู่ พราหมณ์เข้าสู่ปราศรัย มีหัวใจ๋จมเจิญ มือไหว้ยื่นถวายสาร กล่าวคาถาดังนี้ว่า กาจินุ ภนตุ กุสลัง กาจินุ ภนตุ อนามายัง กาจิอุเจนะยา ปิทากาจิมุราภาราปาหุ ข้าแด่เจ้าตาปัสสารสี ความสาสารียังไกวไล่ บ่เป๋นเผียนตี้ใค่ในต๋นจาเรือ เหืออนามายัง ตุ๊กข์กังวลเบาไกล เบาส่งไม่ในใจ๋แลเรือ ต้านยังเด้งตวนไปเบาอยาก ลูกไม้หากแสวงหา มุราภาระ โหมันแด่โหสาก ยังไล่หมางปอสันแด่เรือ กันจีหลังสาจามากาสา เลิกยุงวินเป๋นหมู่ ยังเบาเข้าใก้สู่ความตวนแด่เรือ สีลิงสาปา งูสิงสาโตใหญ่ งูน้อยไก่หลงไหล เบามากายกิ๋นแก้ว ยังเบามาตวดปาตาตัน หรือว่ารามีกาเนื้อปาราหลายหลาก โตกามางแก้มกั๋น วันเนหันในป่า ยังเบาราหิงสาจาเรือ ตาปัสโสเจ้าราศีขึ้นจอมเสียงกล่าวตอมกำพาม ว่ากุสลาเจวะโน พระเม อาโถ พระเม อนามายัง อาโถ อุญเจนายาปิมิ อาโถ มุราภาราปาหุ ดูราพราหมณ์ อันว่าความสาสารีเราไร้ เบาห่อนใครสักวันอันนึ่ง เราเบาฆ่าสัตว์ตุ๊กข์ยาก เบารำบางสันไร เรายังเด้งตวนไปเบาอยาก ลูกไม้หางปอแสวงหา มุราภาระยังมีมาก หาเบาอย่างสักอันแด่พราหมณ์เอ๋ย อาโทรังสาจามากาสาเลิกยุงวินสักหน่อยเบาไกวราวีงูน้อยมีรายรากงูรงมากนานางเข้าเอามาแสวงสวาดเบาเกี่ยวความคบเรา เนื้อปึงเป้าเตรียมป่ายังเบาเข้ามาราหิงสาเพราะว่าเราแม่นตาภายโหดเนื้อการนยินดีแร่พาเมื่อเฮย ปาหุนิวาสามุกานิรุราพามปีเหลือนรามครับกว่าแล้วอยู่ป่าหึงนั้นในสันทานไกวกาดเบาควันไรเพียนที่สักอานได้พาเมื่อเฮย สวากาตันเตมหาพมเมรุราพามผู้ใหญ่ตานเต้าตั้งใจไผ่เตียวมา รวยมั่งก้าไก่สวดมีพายวนสันไรตานจุงรงไปรงน้ำล่างสวยซ้ำบาตาจุงจักมาตีนี้นั่งอยู่พี่พาใสต่อพามเมื่อเฮย ตินโรกานิปิยาการานิโรราพามรุกไม่งามหาไรเกป่าไม่เนื่องนวงคือว่าหมากคับต้องแร่หมากหากกินสมผ่านวันใจ หมากสร้างสายเบาเศร้าหมากมงเตาแร่เตียงเคอมีล้วนเจอเบาน้อยพัมเท่าไกวมากินหนึ่งตราหาม เอตัมเปปาเนยังสีตังดูราพามน้ำนี่ใสเย็นงามปานไผ่มีตีตวงไรใหญ่เขาเขียวอันดาวเตียวไปอาบตั้งเตียวหามนำมา น้ำกินดาเบาคุณต้องเยอะกุนใสดีตานพามมีใจอยากจุงกินท่านดุงไม่ห่างวันมาจ้าแล้ว จูจากโกอาหาส่วนว่าจูจากาพามผู้เฒ่าตอบกำเจ้าราศีบาปติงกาหิตังยันตินนาง สัพพะปัสสะอัคคียังกาตังสัญเจยสาสกังวุตตังสีวิหิวิปาวาสิตัง ตามหังตัสสะนามากาตุยติจานาสิสังสาเมรังเน จูจากาพามยินดีจอมเจินย่อยืน ย่อยืนไวราศีว่าข้ามาเป็นแข่งแก้วไหลลำเลี้ยวจำเดินใจอาหารไรรายรากหวานเตหังปึงใจ ยันทราส่วนว่าเจ้าตวนไร้อาข้าวเปียนดงเต้าสันใจ อันเจ้าเมืองใสจำจากขับเต้าผางเมืองมา พระราชายศใหญ่ข้าน้อยไผ่หุมหัน ผ้าจอมกรันปอก่าว เฮอลูเขาจักไปหนึ่งตราหาม ตาปันสัวเจ้าราศีตนจวบ จึงเสียงตอมกำพามบานาภาวาง อิติบุญญัตถังเสวิราชาสาตัสสะนามาเยภาวัง ปะทายะเตรัญโยภาริยังปะฏิปัตตังมัญเยกันหาจินังตาสังจาลิงตาสัญจาอิสาสี รุราพามตานเตียวมาเบาจวบเบาผ้าความรวยการบุญ กูหันกุนเบากว้างรวยตานอ่านแสวงหา ขอเอาสองบุญตาหนุ่มนาหวังเป็นข้าปำเดินเรียม เป่าอ่านบังขอเอามัน ขอเอามันที่เมหมิงเต้าต้นพามราวผู้ทวนมึงหวังจวนไข่ไรรันป่าไม้มาตาม หวังเอาเต้าตั้งสามเมโลกไล่เลี้ยวผงนำไป วัดนี้เต้าจอมไทยอยู่ระอยู่ไร่กินดุงไม้เป็นอาหาร ข้าวสารบ่มีสักกาก อย่าไปอย่างเสียหลายต่อพราหมณ์เอ๋ย ต่างสู่ตัวอาหาจูจากาพราหมณ์พังง่าย จักไล่เจ้าราศีแป๋งกำดีวิเศษ เบาเหือตานเครื่องเกณฑ์โกธา ว่าอากุทารูปะหังโพโตกาแลเจ้ากูตนวิเศษ ตานอย่าเกียนพินใจข้าเรินไปตุงเมื่อเบามักเปือจักขอ ขึ้นใจปอคักควายไขหานาผ้าย่อนสวยราชาขียานอยู่เถื่อนไรเป็นเปิ้นกับเจีย กำสุขมีแก่นหมากข้าน้อยห่างหุมหันตานแดนนาหาม อติทาวุตโตผ้าตนงามจ้าจวนข้าบ่หวันเกยหันไผเป็นกันครับจากคือเต้าพังเสเมือง เพว่าตานยังดูผ้าวนเดินเจ้าผ้าไกวหวังข้าจักไปหนึ่งตราหาม สุตาสาวาจานังสุตวา ส่วนเจ้าอาจุตราราศีตนตรงศีลรีหือจวบไหลยินพราหมณ์เฒ่าตวมเหมือนเมียม กล่าวกำดีต่อหน้าว่าพราหมณ์เฒ่าอย่าเกิงใจ เราจักหนีหนตางไปวันผูก วันนี้พราหมณ์เฒ่าถูกเอาแรงกวนตราม ว่าอั้นแล้วตนแก้วตนนำมายังผารารุงไม้ปันเตียงไว้พราหมณ์กิน ผ้าตรงศีลเบาเศร้าตกผงเจ้าวันรวน สายอนุนาแจ้งสว่าง ตาวันป่องเข้าคำ จึงจักนำพราหมณ์ปู่ไปตั้งอยู่มั่งกา ยกยอมือกว่าสุดกว่า อันจักบ่องตางเตียว ในเขาเขียวแก้วกูยินอยู่แล้ว เจียรจาก็กล่าวเป๋นคาถาว่า เอสา เสโร มหาพรหมเม ปัปปะโต กันธามาตาโน ยะถา เวสสันตโร ราชา สหวุเต สมติ ดูราต้านมหาพราหมณ์ผู้ใหญ่ มึงจุ่งตั้งใจ๋ใฝ่ฟังดี อันว่าเขาคีรีลูกนั้น ตัดตี้หั้นลงน้ำ จื้อเขากันธามัตตานา ปุนผ่ออินผาก่อกวางกั๋น ผาจอมแคว้นเมืองมิง อยู่สร้างสิ่งปารมี กับเมดีลุงเต้า ตุ๊กคำเจ้าภาวนาแลพระเมื่อเฮม ทาเรนตั๋วพระมานาว่านังเต้าตรงธรรมวิเศษ อยู่สร้างเป๋นเป๋นเจ ถือโขลีแก้วกู่ลูกไม้ ขวัญเก้าไว้เป๋นจารา หนังเสือมาหุ้มห้อย ใบปั้นย่อยปันพันไร นวลดินได้บ่มีสาด นวบใบบันเตียวไฟ ตาเปลี่ยนไปตุกเมื่อ ตั้งใจ๋เพื่อเอาวุญแด่นาหา เอตินิลาปฏิสันติ โรราพราหมณ์ผู้ไม่งามเงยงวก ตั้งต้นอ่องเตรียมรอง ลางผ่องตรงเป๋นดอกลายทวนถุงรีกิ๋น สูงเหนือลิ้นอาแหนก เป้งผ้าแหม่มเสียวเลี้ยว มีใบเขียวผ่องแผ้ว เหมือนดังข้าวแก้วจื่อเองจันนั้นแด ทาวาสากันนาคติรา ไม้นานาเจอแจก คือว่าไม้ตราแบ่งแก้วใบบาง ไม้หูกลางเผยผุ่ม ไม้สร้างเข็นหนุ่มใหญ่ใหญ่ ไม้รังไรร่องซอ ไม้ซากข้อเปิงเปิกบาง ไม้ย่อมย่างสูงป้นเปิ้น ปินตี้น่วงแอวเล่นเดินมานวลหัน ก๋างวันวันร่มถีบดูอ้วนดิมต๋ามกั๋น คือหลังมาหน้าว่าฝันแป๋งเล่า กุมดุนเขายามเหลียว จวนกั๋นเตียวอย่างพรอิง คิงกว่าอ่อนความปุนดูมังแล อุปาลีตุมังปาริยาเยสุ นกตังหลายมีหมากข้อเซาะไส้ห่างเหลือต๋า วินไปมาหาจวบจับยอดไม้ซุมเลี้ยว ล่องเสียวเสียวตุกปาก เป๋นหลังเสียงคำติ้มห่างปุนฟังเจนแดนา นัดจูหานงพุนดงยังย้ายอยู่นงตราเบ้าหมู่ขันขัน นกลางวันบินสู่จับไม้อยู่จมร้องหมางแลนา ไผหายันเตวะข้าสันตัง ลมปัดไม้ดูราก เหมือนดังดูปากด้วยพุงควัน อันเตียวหวนมาใหม่ คือเขาไผจมใจ พุงควันไกลอยู่เก่า เหือสุกหนาวรึงรึงแรนา ยานท้าวเวสสันตโรราชา ท้าวเวสสันวันตนวุนกว้าง ต้านอยู่สร้างตันไร กับตังสองน้องไว้ลุงเต้านางหนุ่มเนาเต็มอง ต้าวตรงธรรมวิเศษอยู่สร้างเป๋นเป๋นจี ขอกั๋นดีแต่งไว้เกี่ยวรุกไม้พารา หนังเสือมาหุ้มหอยลายถี่ถ้อยเจงจิน นอนเหนือรินตุกเบื่อ สร้างวุ้นเผื่อเป๋นไป สุมรังไฟจ่าใจ ดุงคำใบเอาวุ้นแล่นความเหมย การีลามาราวิกาตาโรราพามเพียนดินงามอาตุ่มบิไม้กุมรูคาน บ่วงบ้านเดือนเดียว ลูกผ่านเพียวปุนเกย ตี้นั้นเลยจ้าจวนยาเพชรอ่อนโดรีทุรีเรียนเบาคืน มีตึงปืนแด่ปุนนวลแด่พาเหมย มายุราเกวาสังกาสายาแพทย์งามจื่นจ้อย เขียวรังสายแววยงยายเป๋นผงจ้าจอนดูหุ่นอ่อนนวลดี เปิ้นสำลีพายใหม่อันตานปึดใส่ไหลปันตี เพียวเขียวงามเขียวงามดีบ่าวบาดเจอดินดันประเดินไปพับเล่าไผ่เพียวทีสูงสีเหนียวมือขวางแลพาเหมย ก็มีว่านั้นแด่ ขียาสังวรรณนาวิเศษยังธรรม มหาเปิ้นวันเก้าก็สาเรจาวรามนการากุนเต่านี้กว่าแด